สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอ้อยกาบบัว Story นะคะ ลูกสาวข่อยนั่งแลบลิ้นแผ่แว่อยู่ เป็นหยังคือแลบลิ้นลูกหึ เป็นหยังคือแลบลิ้น กำลังสิกินขนมเส้นพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งแหน่พุ่นน่ะกองทัพแมว บ่ได้อยู่ดีดอกข่อย พอดีน้องมาเล่นนำก็เลยเฮ็ดขนมเส้นเปิดน้ำยาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เปิดน้ำยาให้เพื่อนๆน้องนำแหน่พุ่นพุ่นมาเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า กินสองคนนี่ล่ะสามกิโล ลูกข่อยก็อยากกินน้ำได้กินลูกชิ้น แม่แม่อยู่ ถ้าเปิดประตูกินข้าวบ่ได้กินดีดอกข่อย แม่นหยังผู้ใดว่าที่กินน้ำได้ขนมเส้นน่ะนะแม่เอาอาหารเม็ดเทมาให้นี่คือบ่ไปกิน หือ เพิ่นได้กินนั่นลูกชิ้นกับปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวตะเพียนมาแต่นาหั่น คือบ่หั่นบักแตงใส่นำ
บ่กินผัก
เอาคือเป็นจั่งซั้นคือคือพี่แท้พี่ก็บ่กินผัก อันนั้นผักกฐินเก็บมาแต่นา กินหมดเด้อมื้อนี้แต่เบิ่งหน้าดาเปิดเบิ่งน่ะ ปื๊ด ว่าแม่นสิอั่นสิบ่ได้มนต์หมู่เพิ่นมาเหมือนหมู่บ้านติ
กินให้หมดเด้อผู้เดียว
<laughs> ขนมเส้นสามกิโล อันว่าสิเฮ็ดให้กินเล่นๆคราวเดียวนี่ล่ะพี่น้องมันบ่แม่นดอกเบิ่งทรงมันหลายโพด สิได้มนต์มันไทบ้านเพิ่นมากินนำอยู่เดะนี่ บัดนี้หั้นคันพี่นี่พี่ก็ กินแต่ขนมเส้นเด้บัดทีบ่กินข้าวเด้บัดทีนี้ ลูกข้อยก็อ่อนอัวอยู่นี่ล่ะคันสิกินข้าวเปิดประตูไปจั่งซี้ล่ะ โอ๊ยสะออน สะออนผู้นั้นข้อยก็บ่ทันเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานพี่น้องเอ้ยสะออนผู้นั้นฝันน้องเบิ่ง พู้นน่ะฝันน้องอยู่พู้น ฝันกันอยู่พู้นเสือเอ้ยเสือ เสือเอ้ย เสือเอ้ยเสือพู้น มื้อนี้วันอาทิตย์ว่าสิทำความสะอาดบ้านอยู่ แม่นหยังมองหน้าแม่เฮ็ดหยังพู้นน่ะหึ เสือ ทอมเฮ็ดหยังทอม โอ้เพิ่นหยอกกันพี่กับน้องหยอกกัน แมวตัวดำดำแมวตัวที่เขาเอามาโผดต้น เขาเอามาโผดไว้ข้างกองเฟียงแม่ใหญ่เสียมใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้ว อันนี้เสือดอกนี่ เสืออั่น บ่ได้แล่นหนีพี่เปียกจักเที่ยดอกเดี๋ยวนี้แล่นบ่ไหวอ้วน อ้วนโพดแล่นบ่ไหว โอ้ยสิได้กินดีบ่ล่ะขนมเส้นมื้อนี้ หึ เป็นหยังลูก อันเจ้าเฮ็ดหยังนี่คุณนายนี่ คุณนายนี่สงสัยท้องอีกแล้วเด้นี่ข้อยว่านี่
บ่ฉีดยาคุม
ฉีดบ่ทันดอกตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าตัว แต่ว่าไปทางไหนมาแน่คุมใต้ไฟเหนือเอาผู้นั้นหยอกอ้าย กันเปิดบ้านเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่ข่อยปิดประตูอยู่ในเรือนผู้เดียว เอิ้นฮ้องเอิ้นแม่อยู่ข้างนอก เทหัวอาหารไว้ให้กินแล้ว บ่ไปกินได้กินนั่นปิ้งปลา กินแล้วแล้วแม่สิพาไปทำความสะอาดบ้านเด้อลูก พี่แพ้วสิมาง่ายบ่มื้อนี้
ไปสอบมื้อไหนน้อ
ไปสอบตำรวจอยู่ไสบุอยู่ขอนแก่นรึทางใดบุพี่แพ้ว ฝนตกว่าฝนตกบ่อยขับรถช้าช้า ฝนก็สิตกอีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้มืดฟ้ามัวดินมาอยู่ หมู่เพิ่นตากข้าวเต็มทางอยู่ ตกซะให้มันแล้วซะ นาทุ่งเพิ่นกำลังเกี่ยวมื้อนี้กำลังเอาขึ้นตาก มื้อนี้สิตกแรงอยู่ดอกเพราะว่าฟ้าเป็นยางเลยมื้อนี้คักกว่ามื้อวานอีก ใส่ละลูกข้อยไปทางใดหมด บ่อยู่แล้ว อย่าว่ากันเถาะหือจักสิว่ากันเฮ็ดอิหยังดอก เบิ่งนั่นนั่นนั่น อย่าว่ากัน ฮ้ายแท้ๆดอกเพิ่นผู้นี้ฮ้ายให้แต่หมู่ ผู้นั้นก็คุมกินแต่นมแม่อยู่หั้นล่ะนั่นก็เลยผู้น้อยๆ เหลือตัวเดียว นอกนั้นรถเก๋งเอาไปเที่ยวหมด <laughs> บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นดอกพี่น้องมันหั้นเกิด มันพากันเข้าไปเล่นในหัวรถ บัดทีนี้ก็บ่รู้ว่ามีแมวอยู่ในหั้นหลานก็ขี่รถไป ก็เอาไปถิ้มมื้อละตัวสองตัว ข้อยก็ว่าอยู่เอ้าผู้ใดลักแมวข้อยไปโพดแมวข้อยคือเหลือน้อยลงกว่าเก่าแท้ อันนี้ผู้ร้ายดอกนี่ อันนี้ลูกพี่หมู่เบิ่ง บ่ให้จับบ่ให้บายบ่อาบน้ำบ่หยังทั้งสิ้น ดื้อตั่วนี่ ดื้อคือมอมแมมแท้ดื้อเอ้ย บักหล่าอั่น กินขนมเสร็จแล้วแล้วไปอาบน้ำแหน่เด้อลูกเด้อ หั้นอยากเข้าไปนอนนำเราบ่ให้นอนนำจักตัวดอกซุมื้อนี้ นอนผู้เดียว ถ้านอนกับแมวข้อยบ่นอนบ่หลับ ข้อยหูเมียดีโพดเดี๋ยวหนึ่งก็ตัวหนึ่งออกเดี๋ยวหนึ่งก็ตัวสองออกเดี๋ยวหนึ่งก็ตัวสามออกข้างนอกข้อยบ่ถนัดแต่สิลุกขึ้นเปิดประตูให้แมว ออกไปข้างนอก เอาผู้นั้นได้กินนมแม่แล้วนั่น ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เอาแม่แม่อยู่พุ่นนี่ <laughs>